กองทุนแนะนำประจำเดือนพฤศจิกายน One Life Settlement 7 กองทุนนี้เป็น feeder fund มี master fund หลักคือ One Life Settlement Limited Partnership Class US Dollar ซึ่งกองทุนนี้เป็นกองทุนที่มีความเสี่ยงระดับ 8 บวก จุดเด่นของกองทุนนี้ก็คือการลงทุนในกรมธรรม์ประกันชีวิต ซึ่งสามารถสร้างผลตอบแทนอย่างโดดเด่น นับตั้งแต่จัดตั้งในช่วงเดือนมีนาคมปี 2023 ที่ผ่านมา สามารถสร้างผลตอบแทนได้กว่า 28%โดยการสร้างผลตอบแทนนี้เป็นการสร้างผลตอบแทนตามหลักคณิตศาสตร์ประกันชีวิต พร้อมด้วยความน่าสนใจในการกระจายการลงทุนด้วยค่า correlation หรือความสัมพันธ์กับสินทรัพย์ต่างๆ ที่ใกล้เคียงระดับศูนย์ ซึ่งหมายความว่าการเคลื่อนไหวของราคาแทบจะไม่สัมพันธ์กับสินทรัพย์ใดๆเลย เพราะฉะนั้นกองทุนนี้จึงเหมาะสมเป็นอย่างยิ่งแก่การกระจายการลงทุน เพื่อลดความเสี่ยงของพอร์ตในภาพรวม เนื่องจากความสัมพันธ์ที่ต่ำและความคาดหวังผลตอบแทนที่สูงทำให้นักลงทุนที่รับความเสี่ยงต่ำก็สามารถมองหาการลงทุนนี้เป็นส่วนหนึ่งของพอร์ตได้ เพื่อที่จะเพิ่มอัตราผลตอบแทนบนความเสี่ยงที่ต่ำพร้อมกันนั้นถ้านักลงทุนเองเป็นนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้ปานกลาง หรือสูงมากขึ้นมา ก็สามารถใส่กองทุนนี้เป็นส่วนหนึ่งของพอร์ตการลงทุน เพื่อลดความผันผวนของภาพรวม และกระจายความเสี่ยงของพอร์ตการลงทุนได้ อย่างไรก็ตาม กองทุนนี้เป็นกองทุนที่มีความเสี่ยงเฉพาะ หรือมีความซับซ้อนสูง เพราะฉะนั้นกองทุนนี้จึงเป็นกองทุนสำหรับลูกค้ารายใหญ่หรือนักลงทุนสถาบันเท่านั้นทำให้หากนักลงทุนท่านใดสนใจลงทุน จึงต้องติดต่อผู้ดูแลของท่าน เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ก่อนการลงทุนทุกครั้ง กองทุนนี้เปิดให้ลงทุน 2 คลาสด้วยกัน เป็นคลาสที่ป้องกันความเสี่ยงด้านอัตราแลกเปลี่ยนตามดุลพินิจของผู้จัดการกองทุน และไม่ป้องกันความเสี่ยงด้านอัตราแลกเปลี่ยน เพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้สามารถเลือกลงทุนให้เหมาะสมกับความเสี่ยงของนักลงทุนได้ กองทุนนี้เสนอขายครั้งแรกในวันที่ 7 ถึง 21 พฤศจิกายนนี้เท่านั้น โดยที่กองทุนนี้เป็นกองทุนที่มีอายุการลงทุนประมาณ 38 เดือน เพราะฉะนั้นตรงนี้นักลงทุนจะต้องทำความเข้าใจเรื่องของสภาพคล่องความเสี่ยงก่อนลงทุนทุกครั้งครับผม